สองแผนงานแล้วก็อีกสองกิจกรรมย่อยนะคะ
นี่ค่ะที่เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนส่งเสริมนะคะซึ่งเป็นบทบาทภารกิจของธกสที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรชุมชนอุดมสุขนะคะอุดมสุขของธกสได้รับ รองชนะเลิศอันดับสองมาแล้วนะคะปีนี้ก็เลยธกส
ก็จับจ่ายใช้สอยเพื่อให้กำลังใจคนในชุมชนก็หมดหมดไปก็เกือบพันแล้วนะครับพอดีแม่บ้านมาด้วยนะ ก็ก็เห็นเรื่อง ท่องเที่ยวเราก็ได้เห็นแล้วนะครับต่างชาติต่างภาษามา
งบประมาณ แปดหมื่น บาทในโครงการนี้เครื่องก็กำลังมานะคะให้ทาง
ใจให้กับหลายๆคนว่าทำอย่างไรชุมชนของเราจะเป็นวันนี้ก็ เช็คอินไปแล้วแชร์ไปแล้วแล้วก็ใช้ไปแล้วบางส่วนเนี่ยก็จะใช้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสมาพัฒนาเศรษฐกิจ ถูกไหมครับ ชุมชนไม่
ใช่ใช่ ขออนุญาตนิดนึงนะคะสี่ร้อยยังไม่ออก อ่า
ครับ พอเขาตามน้ำขนุนหายได้เลย ทำไมใหม่ผมเรียกลงมะม่วงโตไปโตมาเป็นขนุนเลย เรื่องลงลงแทนเลยครับแรกๆก็น้ำขนุน
อุ้ยอุ้ยห้าสิบบาทโอ้โห
นายทรงพรยองใยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกของธกสนะครับ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมที่ชุมชนบ้านสารดินจริงๆแล้วเราทำมาอย่างต่อเนื่องเพราะชุมชนบ้านสารดินเนี่ยเป็นชุมชนอุดมสุขได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองระดับประเทศนะครับแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศในระดับฝ่ายสาขาภาคตะวันตกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งก็คือพี่วันชัย และในวันนี้ก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ที่ธนาคารจะมอบทุนสนับสนุนเรื่องของการทำเรื่องของข้าวตัง เป็นโลคาร์บอนนะครับไปซื้อเครื่องจักรเครื่องมือนะครับพร้อมกับมาสนับสนุนตลาดชุมชนบ้านสารดินนะครับแล้วก็ สนับสนุนเรื่องของชุมชนท่องเที่ยวซึ่งจริงๆแล้วชุมชนนี้ก็เป็นเขาเข้มแข็งอยู่แล้วเรื่องเหล่านี้ครับ
ถามว่าที่ผ่านมาที่ท่านบอกว่าเราสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องสนับสนุนอะไรบ้างอย่างไรครับ
ครับสนับสนุนในเรื่องของแพคเกจจิ้งในเรื่องของสินค้าของชุมชน
การพัฒนาแพคเกจจิ้ง
แพคเกจจิ้งที่เราได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะทำเป็นเรียกว่าสินค้า A Product
ครับ
และมีตราสัญลักษณ์สินค้า A Product ที่ธกสสนับสนุนเรื่องการบรรจุภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้แล้วก็สนับสนุนงบประมาณในการไปทำบรรจุภัณฑ์ สนับสนุนในเรื่องของ การตลาดของชุมชนทำให้การตลาดนั้นมันมีชีวิตมากขึ้นซึ่งวันนี้เราก็มีสินค้าของลูกค้านอกชุมชนมาขายด้วยเป็นสินค้าของลูกค้าธกส
รวมถึงกิจกรรมในวันนี้ด้วย
ใช่ที่สนับสนุนคูปองนะครับในการแลกซื้อสินค้าก็คือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในตลาดนี้แล้วก็มาเช็คอิน แล้วก็ติดแฮชแท็กช่วยเราแชร์ใน Facebook ช่วยประชาสัมพันธ์ตลาดบ้านสารดินแล้วก็รับ
นักท่องเที่ยวเป็นใครก็ได้
ใครก็ได้ครับที่เข้ามาในที่นี้เมื่อเช้านี้ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับชาวสเปนก็ยังมาร่วมกิจกรรมกับเราเพราะจริงๆแล้วเนี่ยชุมชนบ้านสารดินเนี่ยถือว่าไม่ใช่ระดับประเทศระดับโลกแล้ว มี
โอเค see you นี่นะคะ ผักบุ้งปลอดสารนะคะ ตลาดน้ำบ้านสารดินจ้ากำละสิบบาทเองนะจ้าไม่แพงเลยจ้า
ไปไปนู่นกับเขาป่ะ
สวัสดีค่ะ หืม นั่นคืออะไรอะคะ
ส้มซ่านะคะ ผักกระเฉดค่ะ
ส้มซ่ากินแล้วซ่าปะ
ซ่ามากเลย อันนี้
ตรงนี้ขายอะไรคะ มีอะไรเอ่ย น้ำอะไร
ม่วงหาว
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหหายง่วงไหมคะ
เปรี้ยวดีค่ะอร่อยเว้ยน้ำมันก็ดี น้ำดีนะ น้ำดี
ตรงนี้จะเป็นแป้ง ขนมจีนแป้งหมักแท้นะคะ อยู่ได้สามวันนอกตู้เย็นนะคะ
That I'm so sorry that I been wrong. Look up down, let me kiss you. Just for the time's sake, let me hold you in my arms one more time.
Thank you, God. Make us special.
สนับสนุนข่าวโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคดีออร์แกไนซ์ ผู้ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า เจ็ด บริษัท บี บี เอ็ม เทคโนโลยีจำกัด ให้คำปรึกษาและติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศ สอบถามโทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง สอง หก มูลนิธิหลวงตาน้อย องค์กรสาธารณประโยชน์ เพื่อคนพิการเด็กกำพร้าผู้ด้อยโอกาส อีซูซุตั้งเซียฮวด ผู้นำด้านยานยนต์ ให้บริการทุกท่านดุจญาติมิตร